ถ้ากล้วยเยอะกินไม่ทัน มาบวชชีกันไหมคะ วันนี้ใช้กล้วยหนึ่งหวีนำไปล้างทำความสะอาดค่ะ หลังจากนั้นต้มน้ำให้เดือดละลายเกลือเล็กน้อยนะคะนำกล้วยที่ล้างสะอาดแล้วลงไปต้มสัก ยี่สิบ นาทีในน้ำเดือดนะคะ พอกล้วยสุกแล้วเปลือกก็จะปริออกมาแบบนี้ละค่ะ ตั้งรอให้เย็นลงสักหน่อยนะคะ หลังจากนั้นปอกเอาเปลือกออกค่ะ แล้วก็แกะเส้นตามร่องนี้ออกด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็หั่นกล้วยเป็นชิ้นๆตามที่ต้องการได้เลยค่ะมาถึงขั้นตอนของการบวชแล้วค่ะ พี่กัญใช้กะทิแบบขวดนะคะ ขวดเล็ก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ผสมกับน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใส่ใบเตยสักหน่อยช่วยเพิ่มความหอมค่ะ หลังจากนั้นก็ลงกล้วยเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆคนนะคะ คนจนกะทิเดือดก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ความหวานเอาตามชอบเลยนะคะ แล้วก็เหยาะเกลือเล็กน้อยจะทำให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายก็ใส่กะทิสักหน่อยนะคะ ความเข้มข้นเอาตามชอบเลยค่ะคนจนกะทิเดือดก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ